สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีตุลนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปการอ่านดวงชะตา ประจำเดือนมิถุนายนของชาวราศีตุลนะคะ พลังงานนี้อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้ หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลย ถ้าฟังแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ แต่ถ้าไม่ชอบกดข้ามคลิปวิดีโอนี้ไปได้เลยนะคะ ที่สำคัญคลิปนี้นะคะ เราจะมีการรวบให้ทั้งหมดเลย ทั้งการงานการเงินแล้วก็ความรักในคลิปเดียวนะคะ จะได้ไม่ต้องรอต่อไปเนาะ เพราะเราก็ไม่รู้ว่า คือจริงๆอ่ะเรากลัวว่าเราจะไม่มีเวลามาทำให้ เราก็เลยรวบทีเดียวนะคะ โอเค เราใช้ไพ่ทั้งหมด3สำรับนะ เรามาเริ่มกันที่ในเรื่องของการงานกันดีกว่า การงานของคนราศีตุลในเดือนมิถุนายนนี้เป็นยังไงนะคะ จะวุ่นวายจะปวดหัวไหม จะมีเรื่องอะไรที่คุณต้องระมัดระวังหรือเปล่านะคะ จะเฮงจะปังหรือเปล่า วู้ คนราศีตุลมีเสน่ห์มากเลยช่วงนี้ในเรื่องของการงานนะคะ ไม่ว่าจะสมัครงานใหม่ ย้ายงานใหม่ หรืออะไรก็แล้วแต่ คุณค่อนข้างเป็นที่ popular นะคะ ในการทำงานอะไรอย่างเงี้ย คือตอนเนี้ยพูดอะไรออกไปคือดูมีพลังไปหมดเลยอะ ดูมีพลังไปหมดเลย พูดอะไรก็คือได้อย่างนั้น พูดอะไรได้อย่างนั้น แต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะ ก็ระวังนิดนึงเรื่องของอารมณ์นะคะ เพราะว่าการทำงานกับคน เยอะๆ หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะต้อง ระวังการพูดหรือระวังการสื่อสารที่มันอาจจะ มีความไม่แน่นอน มีความไม่แน่ชัดนะคะ เราอาจจะทำให้ ความเข้าใจคลาดเคลื่อน ความเข้าใจคลาดเคลื่อนนะคะ น่าจะมีเรื่องที่ต้องระวังคือเรื่องนั้น แล้วก็ ปัญหาเนี่ยที่มันจะเกิดขึ้นจะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นซ้ำๆเดิมๆ คือในเรื่องของการสื่อสาร การสื่อสารที่แบบไม่เข้าใจกันน่ะ คือ เราพูดไปอีกอย่าง สารที่ไปถึงอีกคนนึงก็เป็นอีกอย่างนึง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะคำพูดเราอาจจะไปทำร้ายเขา ให้ทำให้เขารู้สึกเข้าใจผิด แล้วก็แบบน้อยเนื้อต่ำใจ อะไรประมาณนั้นไปเนาะ ถ้าคนราศีตุลเป็นแบบว่า เป็นคนที่ทำงานอยู่ในตำแหน่งที่มีปากมีเสียง สามารถแบบว่าสั่งงานได้ สั่งการได้ อะไรอย่างเงี้ย อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดนิดนึง เพราะว่าสื่อสารอะไรไปเนี่ย คือ ลูกน้องหรือผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าแบบ เอ๊ะ ทำไมแบบหัวหน้าพูดแบบนี้ ทำไม เจ้านายพูดแบบนี้ มัน รู้สึกน้อยใจนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงนี้ก็ระวังคำพูดนะคะ ในเรื่องของงานเนาะ ที่เกี่ยวกับงาน ให้ระวังคำพูดนิดนึง อาจจะ ทำให้คนเข้าใจผิดได้นะคะ บางทีเราพูดเพราะต้องการแบบให้ทุกอย่างมันเป๊ะ พูดเพื่อต้องการให้ ไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดในเรื่องของงาน อะไรอย่างเงี้ย บางทีคำพูดที่เราเลือกมาใช้นะตอนนั้นน่ะ มันอาจจะส่งสัญญาณที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อะไรอย่างงี้นะคะ คือ ทุกๆครั้งหรือทำอะไรก็แล้วแต่ให้มีสติมากๆ ให้มีสติมากๆ พยายามอย่า อย่าพูดอะไรออกไปในเวลาที่โมโห หรืออย่าพูดอะไรออกไป ในเวลาที่เรารู้สึกไม่ได้ดังใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องบางเรื่องก็มองข้ามไปเถอะเนาะ เรื่องบางเรื่องก็มองข้ามไปเถอะ ถ้าอะไรเรารู้สึกว่ามันแก้ไขได้อะไรเงี้ย อย่าพูดทำร้ายจิตใจกัน คือจริงๆอ่ะ คนราศีตุลในเดือนมิถุนายนนี้ในเรื่องของงานอ่ะ แทบจะไม่มีอะไรน่าห่วงเลย มันห่วงเรื่องเดียวแค่นี้แหละค่ะ แค่เรื่องแบบว่า ความผิดพลาดของคนอื่น การที่คนอื่นทำให้เกิดความเสียหายอะไรอย่างเงี้ย แล้ว มันอาจจะทำให้คุณเนี่ยพูดอะไรออกไป แล้วไปทำร้ายจิตใจคนอื่น ทำร้ายจิตใจคนอื่น ทำให้เขารู้สึกเสียใจ แล้วก็รู้สึกแบบ เอ๊ะ ยังไงดี อะไรอย่างเงี้ย คือต้องไปต่อกับคุณได้ไหม ทำงานกับคุณได้อีกหรือเปล่า อะไรประมาณนั้นเนาะ มันก็ทำให้คนน้อยใจได้อะ เดือนเนี้ยเรื่องของงานมีคนน้อยใจคุณแน่นอน คือ สิ่งที่ไพ่แนะนำคืออยากให้คุณเนี่ยมองข้ามไป เพราะว่าเราเชื่อว่า คนในที่ทำงานอะยังรักคุณอยู่ เพียงแต่ว่าบางคำที่คุณพูด บางคำที่คุณสื่อสารมันอาจจะทำให้เขาเข้าใจผิดนะคะ ระวังการเข้าใจผิดในที่ทำงานเนาะ แต่ถ้าใครที่แบบว่าทำงานที่เกี่ยวกับการพูด การคุยกับลูกค้า การเจรจา การเป็นเซลล์ การเป็นแบบที่มันต้องคอนแทคกับลูกค้า หรือคนนอกองค์กร ถ้าเป็นในองค์กรนี่ยังพอเคลียร์กันได้ แต่ถ้าเป็นนอกองค์กรปุ๊บ แล้วมันมีผลกับเรื่องของงานในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณอาจจะต้องระมัดระวังตรงนี้นิดนึง คือแบบ ลูกค้าเยอะ หรือมีคนติดต่อคุณมาเยอะจริง ดึงดูดจริง เรียกคนได้ตลอดก็จริง แต่ว่าแบบวาจาค่ะที่พูดไป อาจจะทำให้ความเข้าใจนั้นคลาดเคลื่อนได้ แล้วก็อาจจะทำให้พลาดงานนั้นได้เช่นเดียวกัน นะคะ เรื่องอะไรที่เป็นเรื่องจุกจิกเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย มองข้ามได้มองข้ามไปก่อน อย่าพยายามแบบ บ่นเป็นนกแก้วนกขุนทองอะไรขนาดนั้นนะคะ มันจะสร้าง ความแบบ น่ารำคาญนะให้คนอื่น บางทีเจตนาเราดีนะ แต่ว่า คำพูดที่เลือกใช้มันไปทำร้ายคนอื่นได้นะคะ การงานก็ให้ระวังคำพูดเนาะ โอเค เรามาดูการเงินกันซิ การเงินของคนราศีตุลในเดือนมิถุนายนนี้เป็นยังไง การเงินในเดือนนี้เรียกว่า อะไรดี จะเรียกว่า มันเป็น เรื่องที่คุณทำเป็นปกติอยู่แล้วอะค่ะ คือการเงินเนี่ยส่วนใหญ่จะหมดไปกับการเปย์ครอบครัว เปย์คนรอบข้างนะคะ คนในครอบครัว คนที่คุณรัก อะไรอย่างเงี้ย คือ ไม่ได้ไปไหนหรอกเงินน่ะ เพื่อคนที่คุณรักคุณยอมจ่ายอะไรประมาณนั้นนะคะ เพื่อคนที่คุณรักคุณยอมจ่ายเพื่อแบบว่าให้เขามีความสุขอะ มีเรื่องชื่นมื่นหัวใจอะไรประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ในเรื่องของเงินจะ อาจจะต้องแบบว่ามีการ ซ่อมรถนะคะ ซ่อมรถ ซ่อมยานพาหนะ หรืออาจจะมีการเสียค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการเดินทาง การ เคลื่อนที่เคลื่อนย้ายหรืออะไรสักอย่างที่เป็นการ move อะนะคะ ที่เป็นการ move แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราคิดว่า คนราศีตุลน่ะน่าจะไม่ได้เดือดร้อนอะไรเท่าไหร่หรอก ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเท่าไหร่ เพราะว่ามันอยู่บนพื้นฐานของการนำไปสู่ความสำเร็จ มันอยู่บนพื้นฐานของการนำไปสู่ความสำเร็จนะคะ คือเหมือนแบบเป็นการชะงัก เป็นการหยุดชะงัก ถ้าเป็นไพ่ที่ขึ้นลักษณะอย่างเงี้ย อาจจะหมายถึงสายข้าราชการ หรือสายงานที่ทำงานอยู่ต่างจังหวัด ทำงานอยู่ต่างจังหวัดแล้วแบบว่าอยากหยุดงานที่ทำอยู่ตอนนี้ คือแบบอยากลาออกอะ พูดง่ายๆ อยากลาออกแล้วไปประกอบอาชีพอื่น หรือทำอะไรก็ได้ที่อยู่ใกล้ๆกับครอบครัว แล้วมันทำเงินได้ดีนะคะ คือไพ่ก็คือขึ้นอย่างชัดเจนว่าอะไรที่คุณคิดจะทำ คุณจะได้รับความสำเร็จ แล้วคุณให้ไปเท่าไหร่นะคะ สิ่งที่คุณจะได้คือ เป็นเหมือนแฟร์ๆแมนๆเลย คือแบบว่า ลงทุนแล้วได้กำไรนะคะ คือ ได้รับความยุติธรรมอะ ถ้าคุณเป็นคนมีความอุตสาหะพยายามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อะไรที่คาดหวังไว้ได้แน่นอนนะคะ ได้แน่นอน ได้การ move ในที่นี้อาจจะหมายถึงการใช้เงิน เพื่อพาตัวเองเนี่ยย้ายกลับไปอยู่ใกล้ๆกับครอบครัว ย้ายกลับไปอยู่ใกล้ๆกับครอบครัว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องของเงิน อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องหรือ การย้ายที่อะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ อาจจะมีการลงทุนในเรื่องนี้นิดนึง เพื่อที่อยู่อาศัยเพื่อครอบครัว เพื่อความสะดวกสบายของครอบครัวที่มากขึ้น แต่มันเป็นการเสียเงินที่มีความสุข เป็นการเสียเงินที่มีความสุขนะคนราศีตุล โอเค เรามาดูกันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เรื่องหัวใจของคนราศีตุลสีในเดือนมิถุนายนนี้เป็นยังไง ใครที่ยังโสดอยู่ เขากำลังจะมา เขาคนนั้นกำลังจะมานะคะ มาแบบว่าขี่ไม้กวาดมาเลย มาแบบ ปุ๊บปั๊บรับโชคนะคะ มาแบบปุ๊บปั๊บรับโชค แล้วก็คือเป็นคนที่มีศีลที่เสมอกันด้วย เป็นคนมีศีลเสมอกันนะคะ คือเขาจะเป็นคนนิ่งๆ เป็นคนที่แบบ ชอบปรับจูน เป็นคนปรับจูน ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเจอคนที่แบบว่าเอาแต่ใจ เอาแต่คำพูดตัวเองเป็นหลัก แล้วคือแบบ ชอบอ้อน อ้อนในที่เนี้ย ถ้าอ้อนแล้วแบบเราดูมีกำลังใจมันโอเค แต่ถ้าอ้อนเพื่อประโยชน์ของเขาที่เขาควรจะได้หรือที่เขาอยากได้อะไรเงี้ย มันก็ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าคนราศีตุลเป็นสายเปย์อยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องห่วง เพราะขนาดครอบครัวเขายังเปย์ขนาดนี้ คนที่รักเขาจะเปย์ คนที่รักเขาจะเปย์ขนาดไหนนะคะ แต่ใครที่ยังโสดอยู่ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า คนที่ยังโสดอยู่แนะนำว่าเร็วๆนี้นะคะ เปิดหัวใจให้กว้างๆไว้ เปิดหัวใจให้กว้างๆไว้ แล้วคุณจะเจอคนที่มีศีลเสมอกัน มีศีลเสมอกันแล้วมันไม่ใช่ความรักแบบปุบปับอะ การเจอกันอะมันเป็นลักษณะของการเจอกันเร็วๆนี้นะคะ เจอกันเร็วๆนี้เหมือนทำความรู้จักกันเร็วมากอะ ทำความรู้จักกันเร็วมาก แต่ไม่ได้ดำเนินไปด้วยคำว่าแฟนหรือคำว่าคนคบกัน แต่เหมือนแบบว่าจะค่อยๆพัฒนาไปอะ มันเป็นเหมือนลักษณะการฝึกความรัก ค่อยๆพัฒนาไปด้วยกันไม่มีอะไรบุ่มบ่ามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเหมือนต่างคนน่ะต่างผ่านเรื่องราวความเจ็บปวดมาด้วยกันทั้งคู่ เขาก็เจ็บคุณก็เจ็บ แต่น่าจะเป็นฝ่ายคุณมากกว่าที่ รู้สึกว่า พอจะ พูดถึงความรักอะไรอย่างเงี้ย ตัวคุณเองอ่ะคุณก็จะนึกถึงแต่แบบโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว โดนหักหลังเจ็บหนักอยู่นะคะ โดนหักหลังเจ็บหนักถึงขั้นแบบว่าไม่อยาก เริ่มรักครั้งใหม่ แต่ใจมันไม่เข็ดนะนึกออกปะ คนราศีตุลเขาค่อนข้างมีความ แฟร์ๆนะคะ ถ้าให้ใจมาก็ให้ใจไป ดีไม่ดีเนี่ยคนราศีตุลเนี่ยถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์กันแล้ว สมมุติว่าเขา 50 คูณ 50 คนราศีตุลมักจะอยู่ที่ประมาณ 70-80 ในการดูแลเอาใจใส่คนคนนั้น ในการดูแลเอาใจใส่คนคนนั้น แต่เวลาที่ปัญหาเรื่องความรักเนี่ยมันจะจบลง คนราศีตุลเขาจะไม่เชื่อใครค่ะ เขาจะยอมเจ็บด้วยตัวเอง คือขอให้มีหลักฐานตรงหน้ามาประจักษ์ตรงหน้าเท่านั้นฉันถึงจะเชื่ออะไรอย่างเงี้ย ฉันถึงจะเชื่อแล้วคือตัดชึบจบได้ตรงนั้นเลย แล้วก็อาจจะมีเซนิดนึงแป๊บนึงแล้วก็ไปนับหนึ่งใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเริ่มหรือใครที่เข้ามาส่องคนราศีตุล คนราศีตุลเนี่ยไม่ยากเลยค่ะ แค่เข้ามากล้าเข้ามาทำความรู้จักเขา แล้วค่อยๆแทรกซึมเข้ามาในหัวใจเขาแค่นั้น แล้วที่สำคัญอย่าหลอกเขาเลยจริงๆตุลน่ะ เขาจริงจังกับความรัก เขาจริงจังกับชีวิตมากๆนะคะ ฝากไว้สำหรับคนที่อยากมาหลอกตุล อยากแบบว่าเข้ามาแบบ แทรกซึมเข้ามาในหัวใจคนตุลนะคะ สงสารเขาหน่อยเนาะ ไม่ต้องสงสารก็ได้ค่ะ แค่ อย่ามารังแกเขา ด้วยคำว่ารักนะจ๊ะ ถ้าไม่จริงใจอย่ามา เพราะว่าคนตุลเนี่ย ถ้าขึ้นว่าบุญทุ่มหรือเปย์เนี่ยก็คือแบบ เปย์ได้หมดเลย ถ้าใจมันรักมากพอนะคะ แต่ตอนนี้คือ การเข้ามาทำความรู้จักกันอะ คุณอาจจะเริ่มได้แค่คำว่าเพื่อนไปก่อน ค่อยๆซึมเข้ามา ค่อยๆซึมเข้ามา เพราะว่าตอนนี้ตุลมีลักษณะเหมือนคนระแวง คนระแวงว่า เขาจะมาหลอกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็มีการระวังตัวมากขึ้น เพราะว่า เขาก็ไม่ได้เดือดร้อน ถ้าจะไม่มีใครอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ขอให้คนราศีตุลโชคดีในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะ ขอให้ชีวิตนี้สามารถรักษาสมดุลชีวิตได้ดี แล้วก็เดินไปต่ออย่างมีคุณภาพนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ประจำเดือนมิถุนายนนี้มีเท่านี้วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ